ครับผม ต่อมานะครับมื้อนี้กะทิมานะครับอ่า เอาไก่ ลงอีกแล้วนะครับ ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ นี่ผมจะเอาไก่มาไว้นะครับ เตรียมเหมือนเหมือนเดิมเลยครับผมมีน้ำนะครับ แล้วก็ถาดอาหารนะครับ อันนี้ก็มีน้ำถาดอาหารด้วยกันครับ อันนี้เป็นไก่ที่เราเอาลงมา ได้สองมื้อแล้วนะครับ นี่สองวันแล้ว อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่บอนะครับ อันนี้จะเป็นบอต่อเนื่องไงนะอันนี้ อันนี้ได้สามมืออันนี้น่าจะได้สามมือแล้วครับ ตัวนี้ได้สองมือแล้วนะครับ ก็คือมือแรก เป็นแม่นี่มือที่สองเป็นแม่นี่นะครับ มือนี้เขาจะเอาลงสองแม่นะครับ เพราะว่าบอละ บอละสองแม่ครับ เดี๋ยวเราไป เอาลูกไก่กันเลยครับผม เออ หนาวครับ นี่ครับผม เนี่ยใส่ ลูกไก่อ่ามา ไปรับกันครับผม ตามมาตามมา โอ้หนาวครับหนาว หนาวตายไม่ทำบุดอก งัวความครับนี่ เคิบหน่อยครับเคิบหน่อย เอาละครับ พอพันไปพันครับอยู่นี่นะครับ อ่า ไก่มันก็ สำคัญนะครับ โอเพียทางให้นะครับเบิ่งนะครับกวางเอเล่เลยนะครับ มันก็ยังมาไข่ด้วยกันไปอีกอยู่นะครับผม นี่ครับ เงือดไหลครับ โอ้ไก่ เนี่ย เห็นนี่ครับสองสองหน่วยนี่คนละแม่นะครับอันนี้เป็นสีเหลืองครับผมอันนี้เป็นสีขาวครับคนละแม่ครับ ผมก็ยอมเพื่อน อ่ะ ครับผมเอาลูกไก่ลงเหมือนกันครับ นี่นะครับบอแล้วนะครับ อ่า อ่าก็เพิ่งออกจากไข่นะครับโอ้โห เนี่ย เพิ่งออกจากไข่นะครับ <laughs> เบิ่งครับผมโอ้หัวซุปไข่ไปนะครับโอ้อ้าวอ๋อซอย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  เออนะฮะเอ๊ะ อืม แม่นี่ อ่ะครับ เอาแม่มันออกก่อนที่เขาแหละครับ เล็กโตไปบ้ากันนะครับ นี่ครับผม สอง สี่ห้าตัว ห้าตัวครับ อ่ะลงไป ลงไป ตัวที่ห้านี่บ่ทันได้ หลุดนะครับไข่เพิ่งจะหลุด ได้ได้นี่นะครับ อ่ะเอาไปดัง เอาลงไปนำกัน อ่าพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องส่องเบิ่งก่อนครับว่ามันมี โตบ่นะครับ หรือว่าใส่การเขย่านะครับ อ่า อันนี้ก็จะบอนะครับ เขาจะไปใส่ตู้ฟักไว้นะครับ อันนี้ก็จะบอละ จอเปลือกไข่ละ เฮ้ย โอ้ไข่ ไข่หลายครับผมไข่หลาย เนี่ยนี่ เขาจะต้องเขย่าไข่ไปพร้อม เบิ่งเบิ่งพร้อมครับว่า มีโตบ่นะครับ อ่า เห็นไหมจะมีโตทุก มีโตทุกไข่นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้า เป็นหยังคือบ่ ให้มันฟักให้หมดก่อนจั่งเอาลงนะครับ อันนี้คือ ผมเคยแล้วนะครับก็คือประสบการณ์นะครับคันขาดมันน่ะ บ่แล้วนะครับบ่ฟ้าวเอาลงนะครับ มันจะเหยียบลูกตายนะครับ ซึ่งเราบ่ต้องคิดยากนะครับเรามีเครื่องบ่อยู่ครับมีเครื่องมีตู้ฟักอยู่นะครับ ก็ส่ำให้แม่ไก่ฟักเองอะครับ แล้วก็ฟักออกมาคือเก่านะครับ จำนวนส่ำเก่านะครับ เราป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ อ่า หมดละนะครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับอ่าแม่ไก่มาครับ เอาอีกแม่ไก่ ไก่ก็หนาวครับแม่ไก่สั่นเลย โอ้ อ่านี่ครับเราก็จะเอาลงมาไว้ในซุ้มกันครับ อ่าไปก่อน เอาแม่ไก่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกนะครับ เขาจะกบพวกเขาเองนะครับ ต้องระวังนะครับ ตัวนี้บ่ทันได้แข็งแรงนะครับ ให้แม่ ตัวที่บ่ทันได้แข็งแรงแบบนี้นะครับ อย่า เราจะพึ่งเอาลงนะครับ ให้แม่ไก่มันกบก่อนนะครับ อ่า ให้มันกบลูกก่อนนะครับ บ่แม่ไก่จะเหยียบนะครับ อ่า อ่านะครับ ครับนะมันได้ทีก่อน ให้มันได้จังหวะก่อนก่อนนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็เอามันลงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันบ่ทันได้แข็งแรงนะครับ จะประมาณนั้นนะครับ อ่า ธรรมชาติของไก่มันจะเข้าหากันเองนะครับ อันนี้เขาก็ไปขอตู้ฟักนะครับ ตู้ฟัก ตู้ฟัก อ่า มีจักหน่วยครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง โอ้ สิบสองหน่วย ขันฟักออกมาเมิดนี่ก็ ยุหันเท่าไหร่ครับ ยุหันหานะครับ สิบเจ็ดโตนะครับ โอ้ รายการ รายการแม่นี่ ถือว่า ไข่หลายพอสมควรนะครับ นี่ครับ ไข่ ไข่มันหลายแบบนี้ มันก็เลยฝักมาพร้อมกันนะครับ ไก่นะครับ อ่า อันนี้ครับผม ออกมาแล้วครับผมนะ อีกสองตัวนะครับ ที่ห่อออกมาใส่ตู้ฝักไว้นะครับ ออกมาแล้วสองตัว สองตัวเน้นๆเลยนะ นี่ครับ เราก็จะเอาใส่ตู้ฝักไว้อีกครั้งนะครับ เอาไข่ ออกก่อนนะครับ เปลือกไข่ออกก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ เอาไข่ใส่ตู้ฝากไว้นะครับ พลิกไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสองตัวนี้ออกมา ไปให้แม่กบนะครับ ต่อนะครับ อ่า นี่นะครับ ต้องระวังดีๆนะครับ เพราะแม่ไก่มันจิกนะครับ เราต้องเอาเอาไก่นะครับ เอาลูกไก่อะ เข้าไปด่าไก่นะครับถ้าเราเอาเข้าต่อหน้าไก่นี่คือแม่ไก่จะจิกไก่นะครับ ให้คิดว่า เออ ผู้ใดเอาอหย่างมาใส่จังซี่นะครับ มันก็สิจิกทำลายนะครับ คือยังมันคิดว่าแบบว่ายังสิไป ทำลายลูกมันจังซี่นะครับ มันก็จะจิกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาเข้าด่าไก่นะครับ ลูกไก่ที่เรา ฟักมานะครับ ไก่ช่วงอายุนะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับ มันจะคิดว่า ยังเป็นลูกเจ้าของอยู่นะครับ แต่ว่าหากเกินหนึ่งอาทิตย์ไปนะครับถือว่าลูกไก่แข็งแล้วมันจำกันได้แล้วจังซี่นะครับ มันจะจิกลูกไก่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องฟักให้มันได้ก่อน หนึ่งอาทิตย์นะครับ ขันไก่หนึ่งอาทิตย์แล้วเราต้องเอาใส่แม่อื่นนะครับขันเราเอาไปใส่ อ่าแม่ของมันนะครับ มันจะจิกนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ เล็กๆน้อยๆของผมนะครับ อาจจะ เป็นคือกันหรือว่าบ่เป็นคือกันก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าของผมเจอมาแบบนี้นะครับ อ่า นี่อีกแม่หนึ่งนะครับ ได้กี่ตัว อ่ะ อันนี้ก็คือเก่าครับ เอาแมงมาก่อน เออ ลงไป นะครับ ได้กี่ตัวเอ่ย อันนี้ผมก็บ่เห็นนะครับ อ่ะ พี่น้องเบิ่งก่อน อ่า หนึ่งสอง สองตัวละหลักๆ สาม สี่ อุ้ย แม่มึงติ ยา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  สามสี่นะครับ อ้าว นี่ครับได้หาตัวนะครับผม นี่กำลังกระเทาะไข่ออกนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ อ่า โอ้โหแม่นี่เนี่ยไข่หลายก็แม่นั่นนะครับคิดว่านะครับ อ่านี่ครับ ถ้าถ้าไข่มันเป็นไข่ข้างอ่ะสักเขย่ามันจะเป็นน้ำนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แยกออกไปเลย ครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยากรู้อีหลีว่าอะไรไข่ดีไข่เสียครับ เราต้องใส่ไฟส่องนำนะครับอ่าข้างในมันเป็นมืดๆเต็มๆนะครับหนักๆอ่าแสดงว่าอันนั้นมีลูกไก่นะครับ แต่ว่าข้างในเป็นเบาๆนะครับ มีน้ำอยู่ข้างในนะครับแสดงว่าไข่เสียนะครับ หรืออยากให้ชัวร์ก็ลองเอาไฟส่องเบิ่งนะครับมันจะ บ่แยงทะลุนะครับถ้ามันแยงทะลุแสดงว่าไข่บ่มีเชื้อนะครับ อ่า นี่ครับ เอามันไปญาติแม่เอื้อนบ่ช่วยเลย นะ นี่ นี่นะครับปัญหานะครับ ที่เจอมานะครับ แม่ไก่ ไปญาติตัวอื่นฝากครับ พอญาติตัวอื่นฝากเราปุ๊บมันบ่ฝากครับผม เออ มันเฮ็ดให้ไข่เสียได้นะครับ เพราะว่ามันฝากหลายตัวนะอันแล้วปัญหาต่อมาคือการเหยียบไข่แตกนะครับโอ้ยปัญหานี้นะครับที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับสำหรับการที่ ไก่นะครับ มาเพาะห้างมา ฝักห้างเดียวกันนะครับ เจอแน่นอนครับเหยียบไข่แตกครับผมอ่าปัญหานี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เอาแม่ไก่ลงไป แล้วก็ลูกไก่ลงไป นะนี่นะครับ พอมีลูกไก่นะครับแม่ไก่มันจะบ่โดดบ่หยังเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นสัญชาตญาณของมันนะครับมันจะแหมบก่อนเลยครับมือหนึ่ง มือถึงสองมือนะครับมันจะแหมบเลยครับบ่ได้พาลูกไปหากินไกลนะครับ อันนี้เขาก็ต้อง จนกว่าลูกจะแข็งแรงนะครับ อ่า อันนี้ไข่ครับเยอะเลยครับสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้านะครับ อันนี้ยี่สิบตัวครับผม โอ้ ครับบอเมิดดาบ ชุดนี้ยี่สิบตัว อ่า แม่นน่ะ นี่แหละครับ ปัญหาต่อมาครับ มันจะบ่รู้ว่าแม่ใดเป็นแม่ใดนะครับ อ่า นี่นะครับเพราะไข่มันหลายนะครับเราก็บ่รู้ว่า มันจะเป็นไข่ของแม่ใดนะครับเราก็ต้องทำการแยกกันไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับแยกไว้ฝั่งนี้นะครับ ไก่นะครับ ออกมาใหม่ๆนะมันจะ ผมคิดว่ามันบ่น่าจะแข็งแรงขนาดที่ว่า สามารถโดดข้ามไปข้ามมาได้นะครับ อ่า ประมาณนี้มันก็จะอยู่แถวๆนั่นละ แถวๆมันอยู่เนี่ยแหละครับผมนะประมาณนี้นะเขาก็มา มาเอาออกให้มันทันนะครับ นี่ เพราะว่าขามันออกบ่ทันนะครับหันไก่นะครับ ทางซ้ายเนี่ยถ้ามันหมุดลงแน่เนี่ย ขามันจะทางออกนะครับเขาต้องมาทำการรักษาขาทางอีกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับเขาต้อง มาเอามันออกให้ทันนะครับ อ่า ประมาณนั้น ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ เบาะลูกไข่ เออทุยเบาะลูกไก่ ในถาดฟักไข่นะครับ อันนี้เป็นถาดที่ผมเฮ็ดเองนะครับ สร้างอุปกรณ์มาเฮ็ดเองนะครับเมื่อบ่เกิน บ่เกิน เอ่อจักบาทวะ บ่เกินห้าร้อยนะครับคันเอาไปสั่งซื้อเขาก็ น่าจะเป็นพันนะครับ เพราะว่า ถังอันเนี้ยผมซื้อมาร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ผมสั่งเอาใน Lazada นะครับบ่บ่น่าจะเกินร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้นะครับ แต่ผมคือว่าบ่เกินหรอก ผมก็จำบ่ได้นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟสิบเมตรก็อยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ หลอดละยี่สิบบาทนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณตกอยู่สามร้อยกว่านะครับสามร้อย ตีไปสี่ร้อยครับผม จบ จบในตู้เดียว นะ อ่ะถามว่าถาดอันนี้ฝักเรือเริ่มต้นเลยได้บ่ บ่ได้นะครับ บอกเลยว่าบ่ได้ครับ อ่าเดี๋ยวเบิ้งลูกไก่กับพ่อไปหาอาหารลูกไก่นะครับ เพราะผมจะต้องกลับเข้าไปเฮ็ดไรแดงนะครับ อยู่บ้านอีกนะครับ เราจะไปเฮ็ดงานนะครับ มันจะสวยนะครับ อ่า อันแรกนะเด้นะครับ เราจะต้อง อาหารลูกไก่ นะครับ แล้วก็ เข้าไป ทีนี้ถ้าจะไปให้ลูกไก่อยู่หันนะครับของที่มันถึงฝักนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ เอาเข้าไปก่อนนะผมนี่เข้าไปครับเข้านะครับ อันนี้ลูกไก่จะจิกกินบ่ทันได้เป็นหรอกครับ แม่ไก่จะพาจิกกินนะครับ อันนี้คือให้แม่ไก่ก่อนนะครับ ไม่ต้องให้หลายครับให้หลายก็กินบ่หมดครับเห็นบ่เนี่ยครับให้หลายกินบ่หมดครับ ให้ไปจัก กำเดียวก็พอครับ พอให้แม่ไก่พาไก่ตอดกินนะครับ มันต้องให้หลายครับให้ไปน้อยๆครับ พอ นี่ นะครับมันก็จะพาลูกไก่กินนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า กำลังกินครับโอ้ กำลังสวยๆเลยครับจากตัวที่สองสี่หกแปดสิบสิบสองอันนี้สิบสองตัวนะครับแม่นบ่ล่ะ สองสี่หกแปดสิบ สิบสองเอ้าสองสี่หกแปดสิบ สิบสองตัว อ่าสิบสองตัวนะครับ อ่าเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมกันนะผมอ่ะอันนี้ อันนี้มีเอ็กโตนี่ตัวนี้ สองสี่ห้ามีห้าโตนะครับ อันนี้จะว่าเขาได้พาลูกเอ่อ กินอาหารนะครับ แต่ก็ยัง ติด ฝักอยู่นะครับ อีกจักมือสองมือจะพาลูกย่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปหา หญ้ามาให้นะครับ ใกล้นะครับอ่านี่ครับผมอันนี้กำลัง กบลูกอยู่นะครับเพิ่งเอาลงมาหันเลยนะครับ ตัวนี้ครับนี่อ่ากำลังกบลูกอยู่นะครับ อันนี้ก็กำลังกบลูกอยู่คือกันครับแต่ว่าแม่หิวครับแม่กินก่อนครับ ประมาณนั้นครับ น้ำผมก็ให้ไปหั่นนะครับอ่า นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปหาถังมาใส่ไหมครับน้ำ บ่ผ่านนะบัดนี้ แต่ว่าก็ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ไก่มันต้องการน้ำนะครับ คันบ่มีน้ำกินจะตายนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับคันไก่ตากแดดก็ตายกันครับผมฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกลี่ยไก่ซุ่มเดือนหนึ่งครับผม โอ้อากาศก็เปลี่ยนครับสงสัยจะเป็นหวัดครับผม ไป เข้าไป จริงๆก็ว่อนเข้าไปแหละครับผมซีเอา ข้าวสารเท่านี้นะครับ อ่า จัดไปไอ้หนู ซุ่มไก่รุ่นนี้นะผมจะเอาข้าวเปลือกให้กินแล้วนะครับ ไก่เดือน กว่านะครับผมอาจจะเป็นเดือนนึงละ มองอื่นเขานะครับคือไงเถอะพวกครับพวกผมเนี่ยโอ้เดือนหนึ่งตัวซ้ำ ซ้ำไก่เดือนเดียวครับเดือนสี่สองเดือนแหละครับไก่ผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้เขียนวันที่ไว้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าสองเดือนแหละ เกือบสองเดือนนะ ไล่ตีเป็นมือตีเป็นเดือนไปเลย ไม่รู้ว่าออกเมื่อไหร่นะ จำไม่ได้ อ่า นี่ ชุดแรกของผมนะครับ ปวดอ่ะ จะขึ้นมาอย่างลงไป นะครับเนี่ยกินเงี้ยครับ บอกเลยว่าโคตรสุดอ่ะ ลงลงไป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 หนูลงไป ลงไปก่อนลงไปก่อน อ่า จะประมาณนี้ครับผม อย่างเงี้ยละ ไม่ต้องห่วงครับกับแฮมเขาให้เงี้ยหลายให้เงี้ยหน่อยมันก็เคลียร์ เคลียร์ลงครับตารางครับนี่ครับ มือเก็บครับผม ตารางครับ อ่าประมาณนั้น <coughs> อันนี้จะเป็นชุดหัวคอก ที่ผมคัดมาจากเอ่อคอกบางคอกเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่เป็นชุดหัวคอกนะครับ นี่ ชุดหัวคอกผมเอาลงดินไปละ เอาอ่าประมาณนั้น ชุดหัวคอก ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ตั้งแต่ตีห้าครับผมมานี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่เขามารับชมครับผมคลิปอ่า นี่ครับไก่นะครับ ฟาร์มครับผมอ่าไก่กับกำลังลงมากินเขานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม